ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะสิพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งถือว่าเมืองอำนาจเจริญนะคะ เป็นเมืองหลวงแห่งผ้าขาวม้าค่ะ โดยกระแสตอบรับดีแห้งค่ะ มีการสร้างรายได้กับชุมชน ซึ่งสามารถติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
นี่คือความงดงามนะครับของความรักความอบอุ่นชุมชนที่ยั่งยืน การที่ กลุ่มแม่บ้านก็ดีนะครับพี่น้องชาวอำนาจเจริญนะครับได้ถักทอผ้าขาวม้า แล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับในการย้อมจึงได้เกิดของผ้าขาวม้ามหาอำนาจ ที่นี่อำนาจเจริญเมืองหลวงผ้าขาวม้าครับ
จังหวัดอำนาจเจริญได้ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ หรือชาวบ้านที่มีความสามารถด้านการทอผ้านำผ้าพื้นถิ่นที่ทอโดยคนในชุมชน โดยเฉพาะผ้าขาวม้านำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ทำงาน หรือใส่ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงแปรรูปเป็นกระเป๋าของใช้ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันมีกลุ่มทอผ้าขาวม้าอยู่ในพื้นที่ครอบคลุมทั้ง 7 อำเภอ มากกว่า 100 ราย ซึ่งแต่ละกลุ่มได้มีการออกแบบลวดลายสีสันที่แตกต่างกันไป แต่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ลายตารางของผ้าขาวม้าไว้อย่างชัดเจน ทำให้มีผ้าขาวม้าหลากหลายรูปแบบ จึงเป็นที่มาของคำว่าอำนาจเจริญเมืองหลวงของผ้าขาวม้า นอกจากนั้นจังหวัดอำนาจเจริญยังได้มีการจัดตั้งโครงการผ้ามหาอำนาจ ซึ่งเป็นการสนับสนุนให้กลุ่มทอผ้าในจังหวัดอำนาจเจริญ ใช้สีจากธรรมชาติในการย้อม ซึ่งเป็นสีจากเปลือกไม้ใบไม้ที่หาได้ในท้องถิ่น เป็นไม้มงคล 9 ชนิด ได้แก่ ต้นสัก ต้นทรงบาดาล ต้นกันเกา ต้นพยูง ต้นไผ่สีทอง ต้นขนุน ต้นยอป่า ต้นทองหลาง และต้นคูน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าอำนาจเจริญ และเป็นสิริมงคลกับผู้ที่สวมใส่ หนึ่งในนั้นคือกลุ่มทอผ้ามัดหมี่ย้อมคามบ้านคำเดือยหมู่2 ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอชานุมาน ซึ่งเป็นหมู่บ้านภูไทย มีความสามารถในการทำผ้าย้อมคาม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังได้ทอผ้าหลากหลายชนิด รวมไปถึงผ้าขาวม้าลายดอกเดือย ซึ่งมีอัตลักษณ์ลวดลายที่โดดเด่น มีสีเหลือง ขาว น้ำเงิน และลายดอกเดือยบนผืนผ้า ปัจจุบันได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนผลิตแทบไม่ทัน
เฮ็ดหลายอย่างค่ะทอผ้า ผ้าขาวม้า ย้อมคาม ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ แล้วก็ผ้ามัดหมี่ค่ะ เป็นผ้าถุง ส่วนมากเขาสิเน้นขามมันนะค่ะ เน้นสีธรรมชาติ
แล้วหลังจากที่จังหวัดอำนาจเรา ยกระดับเป็นเมืองผ้าขาวม้าเมืองหลวงผ้าขาวม้านี่ ออเดอร์เราหลายขึ้นบ่
ก็หลายแล้วค่ะ <laughs> ท่อน้ำก็บ่หวาดบ่ไหวอยู่ ก็ถือว่า ได้หลาย ได้หลายอยู่ค่ะไคกว่าปีที่แล้วแน่ ปีที่แล้วบ่ค่อยได้ขายปานใด มาปีนี้ล่ะค่ะ แต่ค่ะไอ้ ผู้ว่าเพิ่นเซอร์ในอำเภอเซอร์บัดนี้นะคะใส่เนี่ยนะก็เลยได้แต่ผู้โทรมาสั่งบัดนี้ค่ะ เพิ่นเลยก็ว่างามๆมันนะค่ะ ก็มันเป็นผ้าทอมือเนาะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาแน่นะมันนะค่ะ
แล้วกรรมวิธีเราเฮ็ดนี่ ธรรมชาติทั้งหมดเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ เพราะว่าสีเหลืองเราก็ได้มาจากแก่นขนุนน่ะนะค่ะ มันหาง่ายนะชุมชนตะกี้เอาแก่นเคแล้วบัดนี้เคมันเริ่มจะหายากแล้วนะคะ มันต้องไปหาอยู่กับหัวภูหัวผาแบบนะคะ แก่นขนุนเพิ่นนำบ้านเฮานี่ก็ได้ไม่ต้องไปหาไกลนะหาง่ายพร้อมมันนะคะ กับสีขามนี่ก็ได้มาจาก การย้อมขามนี่แหละค่ะ ย้อมสีธรรมชาติขามนี่ก็ได้ สีฮาวนี่ก็ฮาวดอกฝ้ายหั่นนี่แหละค่ะ คันผ้าเหลืองนี่แทบสิไม่ได้ค้างเลยนะคะ คันแบบ คันตำเว้นแล้วจังจะโฟดลงให้เนี่ยละ ไม่ทันค่ะ แล้วจังว่าไม่ค่อยได้โพดลงให้นะหน้าเพจน่ะนะคะ คันโพดไปแล้วผดปั๊บ มันให้มืดแล้วเลยละลูกค้าสิให้น่ะนะคะ เพราะว่าขนาดไม่โพดกันยังอันนั้นลงอยู่ยังได้ผู้อันนั้นอยู่เหมือนนะคะคือแบบนี้แหละค่ะนี่นะ ห้องเกาะกลางเนี่ยก็ได้ออเดอร์เข้ามาแล้ว
ด้วยอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ปัจจุบันผ้าขาวม้าของจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งส่งผลดีต่อกลุ่มผู้ผลิตผ้าขาวม้าในพื้นที่ทั้ง 7 อำเภอของจังหวัดอำนาจเจริญ มียอดสั่งจองเพิ่มขึ้น นั่นคือมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน